สวัสดีครับอีสานพาเซิร์ชไว้แล้วครับ
สวัสดีครับ
ยองจุนไว้ครับยองจุน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับยุ่งจุด Channel ครับ
มือนี้มาตรงไหนครับ
มาอุลซัน
หมายเด็ดหมายเด็ด
อุลซานหมายเด็ดซีแบดครับซีแบดมือนี้มาซีแบดเด้อพี่น้อง
นี่ซีแบสครับ
อบูกาเซียครับทั้งชุด คันยาวๆกับ9 ฟุตมือนี้ ตีไกลๆเลย ยังจุนไม่ได้ยัง
อาบูดาบี
อบูดาบี
ไป
ทีมงานแถลงไปครับไข่เบื้องหมายกันครับ เพีย สะพานรถไฟครับ นี่ก็สะพานของอุลซันเนี่ยแหละครับ ทางคุณกับช่อน้ำดง
ขอจิ๊บเลย
ขอเก็บอีกแล้วงานขออีกแล้วโอ้ย ขอส่งงานกับยองจุนเอาครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ลงไปตีกันครับ นี่พี่น้องเพิ่นตีอยู่ในน้ำเพิ่นลงเพิ่นใส่สุด หนีลงน้ำเลยเพียงเอือกเถื่อเอาแต่มือนี้เขามาลงครับเขา มีแค่อีบุตหัวเขาไปครับลุยครับ ไปครับพี่น้องพร้อมแล้วครับกับนี่ครับเนี่ยปักเขาเนี่ยเทพ จัดมา3 ตัวแล้วครับตัวนี้ ไปครับลุยกันครับ โอเคพี่น้องลงไปในน้ำเลย ลงน้ำเลย พี่น้อง มาเบิ่งกันครับ ตีบ่ไป ตีบ่ออกมันเนี่ย ตีบ่ออก มันขึ้นได้หรอวะเฮ้ยอ๋อปลาโดด ขึ้นโดดใกล้เบ็ดกูเถอะ โอ้ พี่น้องสายขาดแล้วครับ ของหินไปแล้วตัวหนึ่ง เอาครับเดี๋ยวตัวสายหนาไว้กันครับ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เสียเงียบไปเลยโอ้ยพี่น้อง มืดแล้ว อันนี้ตีปลาอยู่ครับ นะครับพี่น้อง ย้ายมาหมายเด็ดครับ มาตรงหน้าปากอ่าวขึ้นครับนี่สะพาน หุ่นใดครับสะพานใหญ่มาตีบ้างครับจะได้ปลาบ่มือนี่ เนี่ยครับเขาก็กอซาซ่าครับกระตุก กระตุก กระตุกมาเรื่อยๆครับ ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก เดี๋ยวก็วิ่งโฉบเองพี่น้อง พี่น้องมาแล้วตัวแรกมาแล้ว ซีแบสครับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว น้องปลาไปเบิ่งกัน พี่น้อง แหกหมานแล้วครับตัวแรกครับ นี่ครับซีแบสครับ หมายเด็ดแท้พึ่งยางมาถึงครับเอาครับตามมึงครับแต้มที่สองที่มาปะ
ตัวปุ้ยตัวนี้
ของตกปลาไม่ได้ให้ตกปุ๋ย ตัวที่สองพี่น้อง คนมันหวานคนมันหวาน ขึ้นฝั่งไปเลย มาแล้วครับพี่น้องตัวที่สองครับ ดูครับดู ผลงานวันนี้ครับตัวที่สองตัวที่สองซีแบสครับ เปลี่ยนเหยื่อไหมครับว่าหันเหยื่อขาด เป็นไงล่ะครับพี่น้องสองตัวแล้ว สองแต้มแล้ว ฮะ บอนี่เหยื่อเก่า เหยื่อแตงครับเหยื่อแตงนี่ใส่ สติกเกอร์เหลืองแสงน้ำครับ
ว่าใช่ให้น้ำแน่เนี่ย
ติดแถบคาง เห็นมันเห็น โอ้ยอยากได้น้ำเถอะแล้วเนี่ย
แน่คิดเห็นนะ
โอ้ยเอาไปจิตเอา เห็นยังเฮ็ดยังไงอยากเฮ็ดน้ำพี่น้อง
โอ้ยเหี่ยวเด้นี่
โอ้
ใช้บ้างแน่การติดนี่
จิตมันขางมันคือนั่นแหละ ยาวน้ำตัวปลาละ นะครับพี่น้องเปลี่ยนเหยื่อเล่นบ้างครับ ตัวนี้18 กรัมครับ มีเสียงครับติ๊ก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 เดี๋ยวตี ว่าเว้ย น้ำเริ่มลงแล้วครับ เอาครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับโอ้เขาปิดไฟสะพานซ้ำ มาใช่เบิ่งบรรยากาศเนี่ย เอาครับมื้อนี้ก็ ประสบความสำเร็จครับ2 แต้มครับ โอ้ยนี่ครับ2 แต้ม2 แต้ม 2 แต้มก็มา นี่ครับซีแบสครับ ปากเอาอุลซันนะพี่น้องหมายเด็ด2 ตัวครับ2 ตัว เอาครับมื้อนี้ก็ ดึกแล้วครับ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับ หนาว แต่ว่าน้ำลงครับบรรยากาศกำลังดีก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามไปครับอีสานพาเซิน คลิปหน้าสิไปใส่ไปหาปลาไหนเฮ็ดหยังกิน อย่าลืมครับอีสานพาเซินมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับจวด บ๊ายบาย